สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสาวลาวพาแซ่บ ชาแนล นะคะ วันนี้สาวลาวเองก็พามาชมเครปนะคะทำเครปนะคะ อันนี้เขาเรียกอะไรโตเกียวเหรอ โตเกียวนะคะ สาวลาวเองก็ มากินข้าวมันไก่เนาะ เห็นไหมคะเพิ่นทำอยู่กันเลย อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมด้วยกันเนาะขายดีมากนะคะ เส้นทางพลานะคะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมามาแวะอุดหนุนได้นะครับ ข้าง ซี เจ นะคะ
เจ๊พิเศษหนึ่งเนาะ เอาปลาเก๋า สามสิบ ชิ้นหมูอย่างเดียว จ้า
อันนี้ใส่หน้าอะไรเนี่ย
นูเทลล่า นูเทลล่ากับยา
โอ้ย น่าทานมากค่ะเพื่อนๆ สเกรตนะคะ ถ้าใครอยากใส่หน้าไหนก็ได้นะคะ เขามีให้เลือกนะคะ มีเม็ดมะม่วง มีขนม แล้วก็มีหมูฝอย มีทุกอย่างนะคะเพื่อนๆ มีเยอะเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีเนย มีนะคะก็ทำซอสนะคะ ใส่ซอส น่าทานมากค่ะ โอ้โห เห็นไหมคะ นี่ มืออาชีพเนาะ ค่อยๆทำไปให้มันกรอบนะคะ เสร็จ
คนหนึ่ง มันสั่งแบบสั่งมาสี่จ้า
นะคะ แม่ค้าก็ทำให้ดูสดๆเลยนะคะ อ้าว มีหูด้วย
ใส่ซอสอะไร เอา
อ่า
ช็อกโกแลตหมด
น่าทานเนาะเพื่อนๆ
นมนมหมด อะไรอย่างเดียวเหรอ
นี่นะคะ โอ้ย สวยมากเลยค่ะ เขามีให้เลือกนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เราจะใส่อะไรได้หมดทุกอย่าง แป้งก็จะกรอบมากนะคะแป้งกรอบเลยนะคะเพื่อนๆ อื ก็เสร็จแล้วนะคะ ผ่านไปผ่านมาแวะอุดหนุนได้นะคะ นี่แม่ค้าก็ทำสดๆเลยเนาะ ทำให้ดูสดๆเลยใส่หมูค่ะ หมูสับนะคะ แล้วก็โรยพริกไทยนิดนึง แล้วก็ ปรุงรส
ใครชอบซอสมะเขือก็ใส่ซอสมะเขือ
ใส่ได้หลายอย่างเนาะ ซอสมะเขือก็มีถ้าใครชอบนะคะ นี่นะคะ ส่วนนี้นะคะนี่ก็เป็นร้านข้าวมันไก่นะคะ ร้านข้าวมันไก่นะคะ น้ององุ่นนะคะเพื่อนๆถ้าใครผ่านไปผ่านมามาแวะอุดหนุนได้นะคะ ร้านข้าวมันไก่น้ององุ่นนะคะ ขายข้าวมันไก่แล้วก็ขายก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ สาวลาวเองก็มีโอกาสได้มาชิมแล้วก็มีข้าวหมูแดงด้วยนะคะ นี่นะคะ ไก่นุ่มๆนะคะ เดี๋ยวสาวลาวจะพาเข้าไปชิมเนาะ ส่วนนี้ก็เป็นข้าวมันไก่นะคะ ใส่ถังใหญ่ๆเลยนะคะ เพื่อนๆขายดีมากนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวสาวลาวจะไปแพนให้ดูตรงนู้นเนาะว่าเขาขายดีไหมอร่อยด้วยนะคะ ข้าวของเขาก็ เม็ดเป็นเม็ดช่วยรวยเลยค่ะ เพื่อนๆจะหอมค่ะ นี่นะคะ ข้าวมันไก่กล่องนะคะ
จ้ะ อันนี้นะ เอาหนูแฟนไปนี่เด้อ
ของไผ่
นี่เด้อของพี่ล่ะขอด้วย
โอ้ยกินนี่
เอาสิ
เออ <laughs> นี่นะคะว่าเขาขายดีไม่ดีเนาะ
โทษโทษเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูถังใส่ข้าวก่อนนะคะเพื่อนๆถังใหญ่มากนะคะ ขายแค่ครึ่งวันเนาะ
ไม่หนังสองจาน
ขายมื้อเที่ยง
ไม่หนังสองจาน
ขายถึงกี่โมงเนี่ยพี่ชัย
อ่าจากบ่ายสามถึงเอ่อประมาณสี่ทุ่มครับผม
บ่ายสามถึงสี่ทุ่มนะคะ
ครับผม
นี่ก็เป็นพ่อค้านะคะขายดีมากเลยค่ะข้าวมันไก่
ครับ พาราอยู่พารา
อยู่พลาใครผ่านไปผ่านมามาแวะอุดหนุนได้นะคะเพื่อนๆ
ครับติดซีเจพาราครับผม
ถ้าใครต้องการสั่งเป็นข้าวกล่องก็ได้นะคะ
ติดซี ครับ
พ่อค้าทำ ทำส่งได้ค่ะ นี่นะคะ น่าทานไหมคะ อื เดี๋ยวสาวลาวพาไปดูน้ำจิ้ม ส่วนอันนี้ก็น้ำก๋วยเตี๋ยวนะคะ หอมมากเลยค่ะน้ำก๋วยเตี๋ยว ส่วนอันนี้สาวลาวเองก็สั่งเป็นข้อไก่นะคะ สาวลาวชอบกินข้อไก่ก็เลยสั่งนะคะ นี่นะคะ ราคา สี่สิบห้า บาทก็จะมีน้ำซุปให้นะคะ สาวลาวจะพามาดูน้ำจิ้มเขาเนาะ น้ำจิ้มข้าวมันไก่อร่อยมากค่ะ หอมหอมเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ นี่นะคะ สาวลาวก็จะราดลงไปนะเพื่อนๆ สาวลาวก็จะราดลงไปนะคะ อืม น่าทานไหมคะ วันนี้มาทานข้าวมันไก่อยู่ร้านก็ นี่นะคะ ส่วนตรงนู้นก็ร้านนี้ขายดีนะคะ ขายดีแล้วก็แซ่บอร่อยเนี่ย สาวลาวจะให้ดูนะคะ ร้านของพี่ใจนะคะ ร้านของน้ององุ่นนะคะ ใครผ่านไปผ่านมามาแวะ อุดหนุนได้นะคะ สาวลาวก็จะแพนให้ดูนะคะ วันนี้เรามากินข้าวมันไก่จะชิมให้ดูนะคะ ว่าอร่อยไหมเนาะ อร่อยมาก ข้าวเขาจุดพิเศษนะ ข้าว ข้าว ข้าวมันไก่จะนุ่มมาก แล้วก็หอมมากนะคะ สาวลาวชิมให้ดูเนาะ อื้อหือ น้ำจิ้มของเขาก็จะหอมขิงนะคะ หอมขิง หอมพริกนะคะ อืม อร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชม อืม คำใหญ่ๆ ตามด้วยน้ำซุปนะคะ นี่นะคะ คำใหญ่ๆนะคะ วันนี้จะกินไม่เห็นหน้ากันนะคะ อืม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวลาวด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอตัวทานข้าวก่อนนะคะ